สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับก็ สิมา เว้านะครับมา เกี่ยวกับราคางัวควายนะครับ ช่วงนี้นะครับหลังจากตลาดเปิดใหม่นะครับแล้วก็ ราคางัว ฝูงนะครับแถวภาค กลางนะครับ แถวลพบุรีสิงห์บุรีนะครับเป็นงัวฝูงนะครับว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ ถูกหรือแพงนะครับซื้อจากตลาดนำบ้านนะครับ หรือมาซื้อทาง แถวลพบุรีแถว สิงห์บุรีแถวสุพรรณนะครับเป็นงัว ไล่ทงนะครับหรือว่าเป็นงัวฝูงใหญ่ๆนะครับซื้อกลับไป ทางอีสานนะครับ สิมี กำไรหรือว่าราคาสิถูกสิแพงกว่ากันนะครับ ช่วงนี้นะครับราคาตามตลาดนัดแถวภาคอีสานนะครับจากที่ได้ติดตามนะครับ ก็ถือว่าราคาแพงขึ้นพอสมควร บ่ว่างัวบ่ว่าควายนะครับราคาก็ สูงนะครับ งัว ขึ้นหลายนะครับแม่ลูก ลูกแดงงามๆก็เป็นแสนนะครับ บางโคมแต่กี้โคมละ สามหมื่นกว่าเดี๋ยวนี้ก็สี่หมื่น ห้าหมื่นนะครับแล้วแต่ตัว แล้วแต่ลูกมันนำนะครับก็ถือว่าราคาช่วงนี้นี่ สูงนะครับ กระแสกำลังมานะครับ แล้วงัวทาง ภาคกลางนะครับแถวลพบุรีแถว สิงห์บุรีสุพรรณนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ สูงขึ้นกว่าเก่านะครับ สูงขึ้นกว่าเก่าประมาณ สี่พันฮอดหกพันนะครับ ตามที่ผมได้ไปสอบถามนะครับตั้งแต่เริ่มเข้าไปถ่ายที่แรกนะครับจนถึง เข้าไปครั้งล่าสุดนะครับราคาก็ สี่พัน ห้าพัน หกพัน นะครับก็เริ่มดีดขึ้นแล้วนะครับ ก็แล้วแต่ฝูงนะครับ แล้วแต่เจ้าของนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งก็ ถือว่าขึ้นกว่าเที่ยวก่อน หลายพอสมควร ช่วงราคา งัวขึ้นจั่งซี้ คนที่ซื้อไปเลี้ยงนะครับ แนวทางก็คือ อย่าฟ้าวซื้อนะครับคันสิเอาไปเลี้ยง ให้ รอไปก่อนนะครับเพราะว่าคันเราซื้องัวแพงไปมันสิติดมือนะครับบ่ซั้นเลี้ยงอีกโดนนะครับสั่วสิได้กำไรบางคนเลี้ยงเป็นปีก็ยังบ่ได้กำไรอยู่นะครับมันก็สิยาก สิเฮ็ดให้เราขาดทุนเสียเวลานะครับ แล้วก็หมดกำลังใจในการเลี้ยง ช่วงงัวแพง ให้ เบิ่งให้ศึกษาไปก่อนนะครับ อย่าฟ้าวซื้อ ให้ใจเย็นๆนะครับ บ่แม่นงัวแพงซื้อมาเลี้ยง งัวถูก ขายนะครับ ซื้องัวมันสิมีช่วงถูกช่วงแพงนะครับ ตลาดมันปิดมาโดนนะครับ แล้วก็กระแสกำลังมาแรง ก็เฮ็ดให้ราคานะครับสูงขึ้น ช่วงงัว สิถูกก็คือหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งเลยนะครับ แล้วก็ช่วง เปิดเทอมนะครับ คนที่เอามาขายหลาย เอา ต้องการใช้เงินนะครับ ก็คือคนต้องการขาย เพื่อสิเอาเงินเนี่ยไปใช้ใช้จ่ายนะครับ ให้กับลูก ให้ค่าเทอมนะครับ ค่าหอ ค่าชุดนักเรียน อุปกรณ์การเรียนนะครับ ราคามันก็เลยสิถูก เป็นหยังคือถูกก็คือ ความต้องการสิขายมันหลายนะครับ แล้วคนซื้อมันน้อย ราคาก็สิ ถูกนะครับ อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วง ใช้หนี้ ธกสนะครับ ก่อนใช้หนี้ ธกสเนี่ยครับ ราคาก็สิเริ่มลงนะครับ ไปถึงช่วง ใช้นะครับ ถึงเวลาใช้อีหลีนะครับ ราคาก็สิลดลง ช่วงราคาลดลงเราควรสิซื้อนะครับ สำหรับไผที่ซื้อเลี้ยงซื้อไว้เฮ็ดพันธุ์นะครับ วางแผนไว้ เลี้ยงลูกขายนะครับ เป็นวัวต้นน้ำก็ควรสิซื้อในช่วงที่ราคาถูก ช่วงเปิดเทอม ช่วงใช้หนี้ ธกสนะครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับ ซื้องัวต้องซื้อช่วงที่ถูกนะครับ ใครสิมีกำไร เร็ว ใครสิ คืนทุนเร็วนะครับ แล้วก็สิมีความสุขในการเลี้ยง บ่ว่าที่ใจรักหลายส่ำใดนะครับ คันเลี้ยงไปแล้วบ่มีความสุข ก็ เลี้ยงไปแล้วบ่ได้กำไรนะครับ ก็เฮ็ดให้เบื่อได้คือเก่านะครับ คำว่ารักนี่ต้อง ไปพร้อมกับกำไรนะครับ ใครสิไปกันรอด ช่วงนี้ก็ เตรียมตัวไปก่อนนะครับ เตรียมตัวก็เฮ็ดมือใหม่ก็เฮ็ดคอกนะครับ ปลูกหญ้าไว้นะครับ รอ เพราะว่าอีกจักหน่อยโรงเรียนก็เปิดแล้วนะครับ สรุปได้ง่ายๆก็คือช่วงนี้นะครับ ซื้อแถวคันผู้ใดอยู่ใกล้ตลาดนัดใดนะครับ ก็ แนะนำให้ซื้อใกล้ตลาดนัด ดีกว่านะครับ แล้วก็อย่าไปซื้อนำบ้านนะครับ เพราะว่าบ่แม่นอย่าไปซื้อ เพราะว่าการซื้อนำบ้านเนี่ย บางเที่ยเราไปเราอยากได้แต่เพิ่นบ่อยากขายบ่ทันมีความจำเป็นนะครับ ราคาเพิ่นก็สิฮ้องไว้สูงนะครับ การต่อรองก็สิยากเพราะว่า เรา เป็นผู้ไปขอซื้อแล้วเพิ่นบ่อยากขายนะครับก็คือจั่งเราไปขอร้อง มันก็สิลำบากนะครับต่อก็ยากนะครับ เว้าก็ยากนะครับ แต่คันเราไปซื้อตลาดนัดคือเพิ่นเอามาขายจั่งไสเพิ่นก็ขายนะครับ เราก็ ต่อรอง แล้วก็มีต่อรองได้นะครับแล้วก็มีตัวเลือกหลาย คันก็ถามราคาไปก่อนนะครับคือซื้อของนี่ล่ะซื้อของตลาดนัด อย่าไปพ้อโตสองโตแล้วซื้อเลยนะครับย่างถามราคาไปก่อนนะครับแล้วก็เปรียบเทียบ ว่า อ่าตัวนี้ก็งามนะครับแต่ตัวนั้นงามกว่าแต่ราคาก็สูสีกันนะครับหรือว่า ตัวนี้ งามแล้วนะครับไปพ้ออีกตัวหนึ่ง งามกว่าแต่ราคาต่ำกว่าจั่งซี้ หรืออาจสิเป็นแม่ลูกราคา ส่ำกันแต่อีกตัวหนึ่งให้ลูกดีกว่าสีดีกว่านะครับ ถามเบิ่งหลายๆนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับ ซื้องัว ต้องใจเย็นนะครับซื้องัวซื้อควายต้องใจเย็น ใครสิได้ของดีนะครับแล้วก็เบิ่งดีๆนะครับคันบ่ถูกใจคัน เว้าบ่ถูกคอก็ ไปเบิ่งตัวใหม่นะครับเราสิมีตัวเลือกหลายนะครับ เรากำเงินไปซื้อเราเป็นผู้ซื้อเงินอยู่กับเรา มักบ่มักเราก็เบิ่งเอานะครับคันบ่มักเราก็ไปเบิ่งตัวใหม่ อย่าอย่าซื้อไปนะครับมันสิคามือนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ ตลาดนัดใดก็แนะนำให้ซื้อหั้นนะครับเพราะว่า ราคาแถวภาคกลางนะครับแถวลพบุรีแถวสิงห์บุรีสุพรรณ ราคาก็พอๆกันคันรวมค่ารถในการเดินทางแล้วนะครับในช่วงนี้ คันเราซื้อไปหลายก็อาจสิได้ถูกแหน่นะครับแต่บวกค่ารถค่าลาเข้าไปก็ ราคาก็บ่ต่างกันหลายนะครับ สิมาเรื่องค่าขนย้ายเรื่องด่านอีกนะครับ ก็สิเฮ็ดให้ เพิ่มขั้นตอนหลายขึ้นนะครับความยุ่งยากหลายขึ้น ข้อดีของการซื้อตลาดนัดก็คือหนึ่งอยู่ใกล้นัดใดก็ไปซื้อหนึ่งก็คือ ประหยัดเรื่องค่ารถนะครับสองเรามีตัวเลือกหลาย เบิ่งเอาตัวที่มักนะครับคันบ่มักก็ไปเบิ่งตัวใหม่นะครับสามารถเลือกซื้อได้ ต่อรองได้ นะครับ ต่อรองจนถูกใจเรานะครับคันบ่ถูกใจเราก็ ไปหาเบิ่งตัวใหม่ แต่คันเรามาซื้อไกลนะครับ หนึ่งค่ารถล่ะแพงซื้อไปหน่อยก็บ่คุ้มนะครับ เดี๋ยวสิค่ารถก็สูงนะครับ การต่อรองค่าเดินทางมาเบิ่งงัว ก็คือก่อนสิซื้อก็ต้องมาเบิ่งอยู่แล้วล่ะครับ มาเบิ่งเลาะเบิ่งว่าสิได้บ่ได้อีก น้ำมันเลาะเบิ่งงัว มาเลาะเบิ่งนี่เบิดหลายนะครับ เบิดหลายบ่แม่นเบิดน้อยน้อย คันมาจากแถวร้อยเอ็ด สารคาม จังหวัดเลย หนองบัว มาเบิ่งแถวลพบุรีนะครับ อย่างน้อยมาหาเลาะเบิ่งงัวก็เบิดสามสี่พันนะครับ ค่าน้ำมัน ค่ากิน ค่าอยู่ มาเบิ่งอาจสิบ่ได้ หรืออาจสิได้ก็ต้องหารถกลับไปอีก ก็อย่างน้อยก็มีนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับ หมื่นกว่าบาทก็ได้งัวน้อยตัวหนึ่งพู้นนะครับ คันซื้ออยู่แถวบ้าน แถวบ้านก็ค่ารถก็ห้าร้อย พันหนึ่งก็ถือว่าปกติแล้วก็บ่หลายนะครับ บางเที่ยเห็นว่ามันถูกก็เลยมาซื้อไกลนะครับ แต่ว่าคิดค่ารถค่าลาค่ามาเบิ่งค่ารถขนกลับอีกก็เบิดหลายนะครับ พอพอกัน บางเที่ยซื้อค่ารถขนกลับไปกับค่ามาเบิ่งนี่ซื้องัวได้ตัวหนึ่งนะครับ งัวน้อย ก็ลองเบิ่งหลายๆทางนะครับ ช่วงนี้ผมก็แนะนำให้ใจเย็นๆนะครับ อย่าฟ้าวซื้อนะครับ สำหรับคนที่ซื้อเลี้ยงระยะยาว มันเคยมีเหตุการณ์มาแล้วนะครับ แต่กี้ผมก็เคยช่วงงัวแพงๆ ตอนจำได้ตอนเด็กน้อยนะครับ พ่อก็ซื้อมาเลี้ยงนะครับ พ่อสิขายงัวถูกนะครับ ก็เพิ่นก็ขายนะครับ ขายเบิดเลยนะครับ ก็ขาดทุนนะครับ ขนาดเลี้ยงมา สามสี่ ปีแล้วนะครับ ก็ยังขาดทุนนะครับ เพราะว่าคันคิดเป็นตัวเงิน อาจสิขายได้หลายกว่าตอนซื้อ แต่ว่าคิดทุนคิดค่าแรงนะครับ มันบ่คุ้มนะครับ คันเฮ็ดแล้วบ่คุ้มบ่ต้องเฮ็ดดีกว่านะครับ อยู่ซื่อๆดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการเบิ่งงัวการซื้องัวในช่วงงัวแพงนะครับ การวางตัวนะครับ ว่าเราสิไปทิศทางใดนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากสำหรับมือใหม่ในการซื้องัวซื้อควายนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้บ่าวม็อบนะครับ อยู่ช่อง YouTube วรชินาฟาร์มนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครับ